หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะไปที่เรื่องปรารถนาสองฟากฟ้ากันบ้างนะคะ ซีรีส์จีน costume โบราณค่ะ ซึ่งก็มีน้องซ่งเหว่ยหลงนะคะของพวกเรานะคะของแอดวานด้วย ก็ได้ on air แล้วนะคะ เรื่องนี้บอกเลยว่าหล่อมากค่ะ ไม่มีคำพูดใดดูได้จากปกเลยนะคะ คอนเทนต์นี้ <laughs> ปกก็คือปรารถนาสองฟากฟ้าซ่งเหว่ยหลงหล่อมากนั่นเองนะคะส่วนเนื้อหาข้างในเดี๋ยวมาเล่านะคะคร่าวๆให้ฟังว่าในนิยายต้นฉบับเป็นอย่างไร แล้วก็ในละครที่ดูมาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในส่วนของละครนั้นแอดวานเพิ่งจะตามมาได้สองตอนนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ดูไม่ทันจริงๆ ก็มีหลายๆเรื่องเนาะก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ทันเลยค่ะ เรื่องนี้ดูได้สองตอนแต่ว่าก็ชอบมากเลยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รอคอยกันมานานมากเลย แล้วก็เป็นการกลับมาในรอบแบบหลายๆปีของจีน costume โบราณของ แองเจล่าเบบี้ นะคะ คุณหยางอิงนั่นเองค่ะเธอยังคงรักษารูปร่างหน้าตาเอาไว้ได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ฉากที่เธอแต่งตัวเป็นผู้ชาย เธอแต่งหน้าบางมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่ากล้ามากค่ะ แล้วก็ผ่านจริงๆนะคะ เธอรอด <laughs> ก็เป็นผู้ชายตัวเล็กๆเท่ๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรที่หนาเดอะหนาเตอะอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ถือได้ว่าเตรียมตัวมาอย่างดีทีเดียว ส่วนซ่งเหว่ยหลงนั้นนะคะ พวกเราก็รอผลงานน้องให้น้อง on air มานานแล้วอ่ะ เออ พอมาได้เห็นก็รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจนะคะ ก็ขอให้เรื่องนี้ปังๆแล้วกัน ในวันแรกที่ on air นะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ก็ทำให้แพลตฟอร์มเจ้าภาพอย่าง Tencent Video ก็ขึ้นนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับเรื่องนี้ และตอนนี้ก็ยอด on air วันแรกนะคะ ก็ สองหมื่น ดัชนีความนิยม สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ถือได้ว่าเยอะมากทีเดียวค่ะ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ก็ขอให้แบบรักษาเนี่ยรักษาคุณภาพแบบนี้เอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวพอผลของรอบสัปดาห์ออกมาก็อาจจะต้องมีหลายๆเรื่องจากแพลตฟอร์มอื่นๆมาแข่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นงามบุปผาสกุณาจาก Mango ที วี แล้วก็มีตำนานรักสองสวรรค์จากไอฉีอีนะคะ ก็มีมาเนาะแบ่งๆกันไปนะคะสำหรับเรตติ้งค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Angela Baby นั้นก็รับบทบาทนะคะ โดยที่สวมบทบาทเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วย เพราะว่าตระกูลของนางเอกอะค่ะไม่มีทายาทซึ่งเป็นผู้ชายนางเอกของพวกเราซึ่งเป็นลูกสาวคนโตนะคะ ก็เลยรับบทบาทที่เป็นผู้บริหารจัดการนะคะ ของกิจการที่พ่อมีนั่นเอง ซึ่งในสมัยก่อนนั้นก็ยังคงไม่ค่อยยอมรับบทบาทของผู้หญิงสักเท่าไหร่นะคะ การจะไปเข้าสมาคมพ่อค้า การจะเป็นไปจัดงานประมูลสินค้าอะไรขึ้นมาเขาก็ยังไม่ยอมรับผู้หญิง เพราะฉะนั้นนางเอกของเราก็เลยต้องแต่งตัวเป็นชายค่ะ ในเวอร์ชั่นนิยายนั้นนะคะ จะเป็นการพูดถึง ราชวงศ์ของต้าเหลียวนะเพื่อนๆซึ่งมันมีจริงๆในอิงประวัติศาสตร์นะคะส่วนทางด้านของประเทศที่นางเอกของเราอยู่จะอยู่ในราชวงศ์ซ่งนั่นเองค่ะแต่ทีนี้พอเป็นเวอร์ชันซีรีส์นะคะเขาหลีกเลี่ยงเขาหลีกเลี่ยงไม่ใช้อะไรที่มันเป็นแบบมีในประวัติศาสตร์ของจีนจริงๆอาจจะเป็นเรื่องราวของเดี๋ยวไปโดนเรื่องของบิดเบือนประวัติศาสตร์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะก็ก็ดีอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าทางด้านของซ่งอะค่ะ <laughs> ทางเมืองของนางเอกเนี่ยนะคะเดี๋ยวตอนแบบเดี๋ยวตอนพระเอกที่เข้าไปในในแคว้นของนางเอกนะคะพอสายลับเขารู้เนี่ยค่ะโอ้ยทางฮ่องเต้นั้นอยู่ไม่ไม่ไม่สุขเลยนะคะส่งแบบระดับองครักษ์เสื้อเกราะทองจากในเมืองหลวงเนี่ยมาเลยค่ะเพื่อที่จะมาเออไม่ไม่ถ้าจับตัวแบบเป็นไม่ได้ก็ฆ่าให้ตายเลยเพราะว่าพระเอกของพวกเรานั้นเป็นน้องชายของท่านต้าขานหรือว่าท่านจักรพรรดิแห่งต้าเหลียวนั่นเองนะคะนี่พระเอกของพวกเรานั้นเข้ามาในเข้ามาในแคว้นแคว้นของนางเอกเนี่ยมีแค่เหตุผลเดียวเท่านั้นค่ะไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลยนะคะมาตามหาเมียเพื่อนๆเพราะโดยปกติแล้วพระเอกไม่เข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าสองแคว้นนี้ก็ไม่ถูกกันนะเอาง่ายๆแล้วพระเอกของพวกเรามีในตาเป็นสีฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บนะคะทุกคนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนของไม่ใช่ชาวฮั่นเอาง่ายๆค่ะอันนั้นมันเป็นตอนใกล้ๆจบของเรื่องเลยนะคะแล้วก็ทางฝั่งฮ่องเต้นะคะของแคว้นนางเอกนี่ก็ประทานระเบิดให้เลยนะคะตุ้ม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 แต่ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆพระเอกเราเก่งโคตรๆเลยนะคะรอดตายแล้วก็คนสนิทของพระเอกก็รอดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็รับนางเอกกลับไปอยู่ที่ต้าเหลียวด้วยกันได้สำเร็จอีกต่างหากนะคะนางเอกของพวกเรายินดีที่จะไปสอนในเรื่องของการทำการค้านะคะของแล้วก็ไปอยู่กับพระเอกอย่างมีความสุขที่ต้าเหลียวแต่ว่านะคะก็มีลูกชายแฝดนะคนหนึ่งก็ต้องเอาไว้ให้พ่อค่ะเอาไว้ให้ท่านตาที่แคว้นนี้เพราะว่าตระกูลจินนั้นไม่มีทายาทผู้ชายไงเพราะฉะนั้นหลานชายคนแรกนะคะก็เลยเป็นเนี่ยแหละค่ะลูกของนางเอกของเราก็จะได้สืบทอดนะคะตระกูลจินไปอีกต่างหากโอ้ร่ำรวยมากเลยนะคะส่วนตอนเริ่มต้นของนิยายนั้นแซ่บมากเพื่อนๆค่ะไม่มีเหมือนในละครหรอกในละครนี้พระเอกของพวกเรามีปมอยู่แล้วกับเรื่องราวของการเสียชีวิตของท่านพ่อท่านแม่เนาะก็พยายามจะตามหา ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมันจริงๆแล้วเป็นนางเอกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็สามารถประดิษฐ์สิ่งของได้มากมายเลยนะคะพระเอกของเราต้องการจะรู้ความลับบางอย่างโดยที่ให้นางเอกเนี่ยจะต้องช่วยเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องจับตัวของแบบจะเรียกนางเอกก็เป็นนางเอกจริงต้องจับตัวคนที่พระเอกเข้าใจว่าเป็นผู้ชายแต่จริงๆแล้วเป็นนางเอกเนี่ยมาให้ได้นะคะอันนี้คือในเวอร์ชันละครค่ะแต่ว่านะคะในเวอร์ชันนิยายนั้นเนี่ยโอ้ยพอพระเอกฉลาดมากเลยนะคะเห็นนางเอกแวบเดียวเนี่ยรู้เลยว่าคนนี้เป็นผู้หญิงค่ะคือไม่ต้องมาเห็นแบบเอ้ยตรงที่เป็นแบบชั้นนงชั้นในอะไรไม่ต้องเลยเห็นแวบเดียวรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าเออนางเอกของพวกเรานั้นนะคะใจเด็ดมากในตอนที่กลุ่มโจรเนาะก็มาก็มาปล้นนะคะปล้นกองคาราวานเนี่ยแหละค่ะก็แบบเออพอนางเอกเห็นว่า มันแบบจวนตัวแล้วนะคะคงจะไม่รอดแล้วความจริงคือนางเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นนางก็จะฆ่าตัวตายตอนแรกนางกะว่าคือเออตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกเป็นโจรด้วยนะคะก็เลยจะฆ่าพระเอกส่วนมันชุลมุนอะเหมือนกันที่เราดูในละครเลยพระเอกของพวกเราก็ชุลมุนอยู่เนาะนางเอกก็ไม่รู้ว่าพระเอกมาดีหรือไม่ดีนะคะก็โหดมากพระเอกจะมีองครักษ์อยู่สิบสองคนเนี่ยเหมือนกันในละครแกะมาดีนะหวานว่าเขาก็แกะมาดีอยู่ <laughs> แล้วทีนี้นะคะนางเอกนั้นก็แบบจะฆ่าพระเอกนะแต่ว่าฆ่าพระเอกไม่ได้ไงพอจวนตัวแล้วก็กะว่าโอเคฆ่าไม่ได้งั้นตัวเองอ่ะเป็นผู้หญิงก็เลยกะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องตายแล้วศพไม่สวยอาจจะโดนแบบข่มเหงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านางก็จะฆ่าตัวตายนะคะแต่ว่าพระเอกนั้นก็แบบเออทำให้นางเอกสลบไปเพราะว่าผมของนางเอกอะค่ะมันมันโดนมีดสั้นน่ะตัดไปแล้วตัดไอ้ตัวที่เป็นเอ่อเชือกที่รัดผมอะนะคะทำให้ผมยาวสลวยก็คืออยู่ในอ้อมกอดของพระเอกเรียบร้อยอะตั้งแต่ตอนแรกของนิยายเลยเพื่อนๆแล้วพระเอกของพวกเรานะคะแบบอื้อหือ ในนิยายนี่โคตรจะเผด็จการเลยแล้วไม่มีฉากไหนที่พระเอกเราลำบากยากเข็ญเลยเอาเพื่อนๆพระเอกโคตรแบบโคตรดีฉลาดหล่อรวยนะคะเป็นองค์ชายที่ไม่มีอะไรจะมาเอาเขาลงได้เลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีอำนาจมากๆในต้าเหลียวอีกต่างหากนะคะขนาดพี่ชายเขายังต้องเกรงใจเลยมันแบบเป็นคล้ายๆบรรยากาศคล้ายหลิงปู้อีเลยนะแต่ว่าเป็นหลิงปู้อีในเวอร์ชั่นต้าเหลียว <laughs> ในเวอร์ชั่นของแคว้นเหลียวนะคะแล้วทีนี้พระเอกของพวกเราเนี่ยคือด้วยความที่นางเอกนั้นจะเป็นสายลับหรืออะไรหรือเปล่าพอพระเอกของพวกเราตามหาแบบสายลับอยู่จะมีข่าวเล็ดลอดอะไรเงี้ยพระเอกก็จับนางเอกนั้นถอดเสื้อผ้าหมดเลยตั้งแต่ฉากแรกที่เจอในนิยายเลยนะคะคือแบบถอดหมดเลยแล้วก็ได้เห็นจดหมายเพราะว่าทางราชวงศ์ซ่งอะค่ะได้เหมือนกับว่าส่งออองค์หญิงคนหนึ่งจะให้ไปแต่งงานนะคะที่แคว้นอีกแคว้นหนึ่งซึ่งก็เป็นแคว้นที่ไม่ถูกกับต้าเหลียวเช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้มีการถามหาว่าคนไหนคือองค์หญิงอะไรยังไงแต่ว่าไอ้นั่นก็ไม่รอดเนาะคือขบวนมันแตกหมดเลยเพื่อนๆแล้วก็ทางราชวงศ์ของต้าซ่งเนี่ยก็ใช้เหล่าบรรดาพ่อค้าโดยเฉพาะพ่อค้าเจ้าใหญ่ๆอย่างตระกูลของนางเอกเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่คอยส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือว่าส่งสินค้าอะไรก็ตามหรือว่าเครื่องบรรณาการเนี่ยเอาไปให้กับแคว้นอื่นนั่นเองค่ะเป็นการใช้พ่อค้านะคะแล้วนางเอกนั้นเป็นตระกูลที่ที่ยิ่งใหญ่อะเป็นตระกูลรวยที่อยู่ทางใต้ก็โดนโดนทางด้านของราชวงศ์นั้นบังคับให้ทำงานเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้ก็เลยอาจจะหลีกเลี่ยงหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาให้ร้ายราชวงศ์ซ่งไปอีกเนาะเพราะมันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาในนิยายต้นฉบับ <laughs> เขาก็เลยตัดปัญหานะคะให้ใช้ชื่ออื่นไปเลยในเวอร์ชั่นของละครนั่นเองค่ะแล้วก็การแกะมาเนาะอย่างตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองที่หวานดูคือเขายังอยู่ในนวนิยายต้นฉบับอยู่นะเพียงแต่เขาตัดในส่วนของ love scene นะออกไปให้หมดเลยนะคะจริงๆพระเอกของพวกเราอะโคตรจะแบบ หลงนางเอกมากๆเลยอะ่ะแล้วก็ตามประเพณีของทางต้าเหลียวนะคะ คือถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ยังบริสุทธิ์อยู่เนี่ยแล้วถ้าเขาพาเดินทางไปด้วยปุ๊บพอไปถึงต้าเหลียวเนี่ยจะมีการแย่งชิงกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าองค์ชายหรืออ๋องหรือใครเงี้ยแบบมีกำลังมากกว่าสามารถจะมาแย่งชิงผู้หญิงของเขาไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเขาเห็นแบบว่านางเอกของพวกเรามีมีสัญลักษณ์ของพรหมจรรย์อ่ะไอ้ปุ่มเอ้ยเขาเรียกว่าปุ่มเหรอไอ้สีแดงๆอ่ะปานสีแดงๆอ่ะเพื่อนๆพระเอกจัดการนางเอกก่อนเลยก็เจ้าต้องเป็นผู้หญิงของข้าก่อนเลย โอ้ยตายแล้ว อ่านไปเขินมากเลยนะคะ แต่หวานก็เล่าให้เพื่อนๆฟังได้เรื่อยๆ คือเล่าจนจบไปแล้วเรื่องนี้นะ จบไปนานมากแล้ว เพราะว่าชอบในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ เพื่อนๆสามารถจะฟังได้จนจบบริบูรณ์ในช่องนี้แหละค่ะ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ได้คนละบรรยากาศกับในเวอร์ชันละครเลย ในเวอร์ชันละครดูทรงแล้วนะคะ เหมือนเขาจะทำให้เห็นถึงถึงความฉลาดของนางเอก แล้วก็การที่นางเอกนั้นเป็นตัวไขปัญหาให้กับพระเอกของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของของการสร้างสัมพันธไมตรีอาจจะเป็นในด้านการค้ากันหรืออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนางเอกของพวกเราก็ยังคงทรงเดิมอยู่ก็คือจะต้องไปช่วยแคว้นต้าเหลียวของพระเอกของพวกเรานะคะริเริ่มการค้าขายการแบบเออทำดูผ้าไหมผ้าอะไรเงี้ย เพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นมีโรงงานผ้าไหมด้วยนะที่เอ่อที่แคว้นของราชวงศ์ซ่งเนี่ยค่ะ มันน่าจะเน้นไปที่ทรงของวิชาการมากกว่าไม่ค่อยจะมี love scene นะคะ แหม พระเอกของพวกเรานี่แบบสุดๆค่ะขาเตียงแข็งแรงมากเลยนะ ต้องแข็งแรง ขาเตียงต้องแข็งแรงถึงจะแบบว่าเออให้พระเอกของพวกเรานั้นอยู่กับนางเอกได้สบายๆเพราะพระเอกนั้นก็แบบบ่อยมากแล้วก็ถึกมากด้วยนะคะ แต่นี้ก็ไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นก็คือว่าพระเอกก็รักเดียวใจเดียวไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามตามธรรมชาติของราชวงศ์ของต้าเหลียวนะคะ ด้วยความที่จะมีเผ่าแตกต่างกันประมาณแบบแปดใช่ไหมแปดหรือเก้าเผ่าอะไรเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แล้วเผ่าที่พระเอกเป็นตัวแทนในการจะไปชิงตำแหน่งไอ้ต้าหลางอะไรเนี่ยที่มันมีอยู่ในละครเนี่ยก็คือเป็นเผ่าของเสด็จแม่ของเสด็จแม่ของพระเอก เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะคือเผ่าต่างๆเนี่ยจะส่งผู้หญิงมาให้แต่งงานกับเอ่อตระกูลเจ้าผู้ครองต้าเหลียวอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเหล่าบรรดาของผู้หญิงแล้วก็มีลูกออกมาเนาะส่วนใหญ่แล้วลูกหรือว่าองค์ชายนั้นก็จะเป็นตัวแทน เป็นหน้าเป็นตาของแคว้นของเสด็จแม่ของแม่ๆของพวกเขานั่นเองค่ะ พระเอกของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วพระเอกกับพี่ชายเนี่ยพี่ชายซึ่งเป็นองค์จักรพรรดิของต้าเหลียวอยู่เขามีนามสกุลว่าเอ่อเยเย่ลู่เลยนะคะเย่ลู่เลยสักอย่างอ่านนานแล้วเพื่อนๆลืมเหมือนกันแต่เย่เย่เนี่ยแหละค่ะเย่ลู่นะคะ แล้ว เย่ลู่เองก็ต้องการที่จะให้พระเอกนั้นต้องเป็นแบบที่หนึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มของไอ้ต้าหลางอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าคนที่ได้อันดับที่หนึ่งจะได้คุมตรากองทัพค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นตระกูลอื่นซึ่งไม่ใช่ตระกูลของพระเอกกับพี่ชายพระเอกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นพี่น้องโดยสายเลือดกันเนี่ยก็จะยิ่งควบคุมได้ลำบากเพราะว่าพวกนั้นน่ะถ้าได้ถ้าได้ตาควบคุมกองกำลังกองทัพไปปุ๊บพวกมันก็ต้องคิดที่จะก่อกบฏใช่ไหมเพราะอยากจะให้ตระกูลของตัวเองนั้นได้ขึ้นนั่งบัลลังก์เองนั่นเองค่ะมันก็เลยจะมีความแบบได้โชว์ความแข็งแกร่งของพระเอกของพวกเรานะคะแล้วก็แหมองครักษ์ของพระเอกเนี่ยเท่มากเลยนะสิบสองคนต้องเป๊ะนะคะ สิบสอง คนนะคะขบวนม้าของพระเอกจะต้องเป๊ะตลอดเวลาค่ะแล้วก็มีเรื่องราวขององค์หญิงอ่ะซึ่งองค์หญิงนั้นไม่ใช่แบบเลือดสายเลือดเดียวกันกับพระเอกนะไม่ใช่เลยนะคะแต่ว่ามีศักดิ์เป็นน้องแล้วก็หลงรักพระเอกเนี่ยมาแบบยาวนานมากเพราะฉะนั้นองค์หญิงคนนี้ในนวนิยายต้นฉบับคือเกลียดนางเอกของพวกเรามากเลยนะคะแล้วก็แบบพร้อมจะฆ่าได้ตลอดเวลาคือผู้หญิงของต้าเหลียวจะมีความบึกบึนแข็งแรงใจกล้า <laughs> ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะมีความกล้าหาญแต่ค่อนข้างจะเงียบๆนั่นเองค่ะแล้วก็แบบพระเอกไม่ค่อยจะห่างจากนางเอกเนาะเพราะว่าถ้าถ้าห่างจากนางเอกก็กลัวว่าเดี๋ยวแบบผู้ชายที่มันมีเขาเรียกอะไรอะ คนอื่นเนี่ยจะจะมาเข้าใกล้นางเอกจะมาเข้าใกล้ผู้หญิงของเขาเพราะว่าในตอนแรกเขายังไม่ได้แต่งงานกับนางเอกไงแต่ว่าได้ก่อนมานานแล้วอะเนาะก็ก็ยังไม่ได้มีสถานะให้นางเอกของพวกเรานางเอกของพวกเราด้วยความเป็นผู้หญิงที่ที่มีพื้นฐานจารีตประเพณีมาจากทางด้านของผู้หญิงชาวฮั่นเนี่ยค่ะก็รู้สึกนั่นแหละก็รู้สึกมีปมในใจมากเลยนะคะคือจะให้ให้นางมาอยู่ในฐานะอะไรอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนางเองก็มีความเศร้าในใจของนางแต่ว่าเออนางเอกของพวกเราก็มีวิถีทางวิถีชีวิตที่อยู่ได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันนะแต่พอถ้าพระเอกไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาเฉียว <laughs> แต่ว่าเออพี่ชายของพระเอกก็ดีนะเพราะว่าพี่ชายของพระเอกพอรู้ว่าน้องชายอ่ะรักแบบรักนางเอกของพวกเรามากก็ดูแลอย่างดีเช่นเดียวกันดูแลน้องสะใภ้แต่ว่าพี่ชายก็ไม่ได้อยู่นะคะไม่ได้อยู่กับน้องชายไงพี่ชายต้องอยู่ในวังนะคะแล้วก็ที่ต้าเหลียวเนี่ยนะคะก็ได้รู้ประเพณีของเขาด้วยในในนิยายอะค่ะก็คือเขามีพระราชวังอันใหญ่โตนะแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงคงลักษณะของการที่ต้องมาตั้งกระโจมมาเพื่อนๆอยู่บริเวณ <laughs> อุทยานเออพวกเขาไม่ไม่ไม่ชอบที่จะนอนในตึกไม่ชอบที่จะนอนในพระราชวังที่สร้างด้วยทองคำแต่เขาชอบมานอนในกระโจมนะคะบริเวณกระโจมที่อยู่รอบๆพระราชวังอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็ได้เห็นถึง ศิลปะวัฒนธรรมของทางด้านต้าเหลียวด้วยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะส่วนทางด้านของตัวละครในนิยายที่ที่ผู้แต่งอาจจะลืมไปก็คือตัวละครที่เหรินห้าวเป็นผู้แสดงอะค่ะซึ่งมาคอยคุ้มกันนางเอกนะคะซึ่งจริงแล้วตอนอ่านนิยายในตอนแรกๆก็นึกว่าเดี๋ยวจะมีบทบาทของเขากลับมาอีกแต่ว่าจริงๆแล้วในนิยายอะคือลืมเขาไปเลยนะคือเขาไม่ตายเออรู้เขาเขาบาดเจ็บเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนแรกนึกว่าเขาจะมาหาทางช่วยนางเอกของพวกเราแต่ว่าไม่น่าจะหาเจอนะเพื่อนๆเพราะว่าพระเอกเนี่ยเดินทางไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เขตที่เขามามันก็ไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในบริเวณที่ที่มันจะหาได้ง่ายมันมีทั้งทะเลทรายเออบอกอีกอย่างหนึ่งในนิยายอ่ะพื้นที่เป็นทะเลทรายหมดเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของละครนั้นก็จะมีทะเลทรายแค่ตรงที่เราเห็นว่าเป็นทะเลทรายมรณะอะไรนั้นใช่ไหมล่ะค่ะเออก็ดูถึงการดัดแปลงแล้วก็ยังดีแล้วก็แหมไม่มีหรอกฉากที่พระเอกของพวกเราจะมาเจ็บตัวนะคะนางเอกไม่มีทางหลอกที่จะเอาอะไรนะกระดูกสัตว์อะไรก็ไม่รู้มาแทงที่ขาของพระเอกอะไรเงี้ยไม่มีเลยพระเอกของพวกเราโคตรเก่งนะคะรู้ทันทุกคนแล้วก็ปลอดภัยหล่อเหลาทุกฉาก <laughs> นิยายต้นฉบับมันเป็นในแนวแบบว่าเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเผด็จการอ่ะพระเอกเผด็จการนะคะที่ตกหลุมรักผู้หญิงที่ที่ฉลาดแล้วก็น่ารักเขาชอบผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์แบบนางเอกของพวกเรานะคะเป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนแอบอบบางด้านนอกแต่ว่าจิตใจเข้มแข็งมากแล้วก็ฉลาดมากอันนี้คือสเปคของพระเอกของพวกเราก็คือเฉินเลี่ยเนี่ยแหละค่ะก็เลยชอบนางเอกของพวกเรารักมากๆเลยนะคะส่วนทางด้านของผู้หญิงของต้าเหลียวเป็นผู้หญิงบึกบึนค่ะผู้หญิงของทุ่งหญ้าทะเลทรายเนี่ยนะคะจะมีความบึกบึนแข็งแกร่งนะคะ <laughs> จะแตกต่างจะแตกต่างจากผู้หญิงชาวฮั่นนั่นเองในเรื่องนี้ก็สนุกดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้บรรยากาศนะคะที่ค่อนข้างจะแบบว่าเออโอเคอโลฮานิดนึงนะคะเป็นในโลกของวรรณกรรมเนี่ยก็มาฟังได้เนาะหวานก็เล่าไว้นะคะก็เล่าแล้วก็อยากจะให้มีคนฟังเยอะๆนั่นเองค่ะก็ขอให้นะคะทุกท่านอย่าลืมนะคะดูกันเรื่องนี้ซึ่งสำหรับซ่งเว่ยหลงเองนะคะบอกเลยเรื่องนี้หล่อมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะมุมไหนองศาไหนเนี่ยค่ะก็หล่อไปหมดเลย เอ๊ะเพื่อนๆนับไหมว่าแอดหวานพูดคำว่าน้องซ่งเหวยหลงหล่อนี่กี่คำนะคะส่วนคุณแองเจล่าเบบี้เนาะก็สวยน่ารักนะคะเธอรูปร่างตัวเล็กเหมือนเดิมคือไม่ได้ดูว่าเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่พวกเรารู้กันก็ยังมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะคะมีแอนตี้ของคุณแองเจล่าเบบี้ก็เข้ามาด้วยแล้วก็คือบางทีแล้วการสื่อสารก็สำคัญนะก็มีบางบทสัมภาษณ์ของแบบมันก็ประมาณน่าจะเป็นช่วงหลายหลายเดือนมาแล้วนะคะเกือบปีแล้วที่มี คำพูดของคุณแองเจล่าซึ่งทางด้านของ netizen จีนน่ะเขาถือว่าเป็นการดูถูกเพศอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้มีแอนตี้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะคะก็เห็นใจมากเลยเพราะฉะนั้นเวลามีผลงานอะไรออกมาเนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อยแอนตี้หนึ่งก็คือแอนตี้จากปารีสนะคะแล้วก็แอนตี้สองก็คือแอนตี้ที่เข้าใจ ตีความตีความของบทสัมภาษณ์ของคุณแองเจล่าไปในทางที่เหยียดเหยียดเหยียดเพศอะไรประมาณนี้ก็โดนไปอีกหนึ่งก็เลยทำให้หน้าฟีดนั้นก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบนะคะของผลงานของคุณแองเจล่าเบบี้เนี่ยอยู่เต็มฟีดไปหมดเลยนะคะถ้าจะหาต้องต้องหายากนิดนึงสำหรับแบบคำชมอะไรประมาณนี้แต่ว่าพวกนี้ก็อาจจะเชื่อไม่ได้เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าแอนตี้ของคุณแองเจล่าเยอะนะคะก็เอออย่างว่าแหละก็ต้องมีผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าซีรีส์มันสนุกมันดีไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วเพราะทุกคนก็คิดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหยางอิงเองเธอก็เคยเป็นไอดอลมาก่อนนะเพื่อนๆมีชื่อเสียงมากๆเธอผ่านยุคที่ พีคที่สุดของตัวเองมาแล้วนะคะแล้วก็ผ่านยุคที่ผู้หญิงน่าจะทั่วทั้งเอเชียก็อิจฉาเธอมากๆที่แต่งงานกับคุณหวงเซียวหมิงเนาะเป็นผู้ชายที่ตามใจแฟนโคตรๆเลยนะคะจัดงานแต่งงานนะคะสองประเทศได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะก็เป็นอันว่าเธอได้ผ่านมาหลายๆบทบาทแล้วเช่นกันนะคะก็น้องซ่งเวยหลงเองนะคะก็อวยพรให้น้องแบบเออโปะปังโปริเย่แล้วกันค่ะบทในเรื่องนี้ก็ถือว่ามันยังไงดีล่ะด้วยความที่นิยายอะค่ะนิยายต้นฉบับนั้นแต่งมานานแล้วเพื่อนๆเกินสิบปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการวางจังหวะบทหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้ามีการดัดแปลงเป็นบทละครดีๆอาจจะอาจจะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังยังทรงนะคะ <laughs> ทรงแบบนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถจะเดาได้แล้วมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะแบบเป็นบทแบบนางเอกพระเอกแบบในยุคโบราณอะเก่าๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็นี่ก็พอหอมปากหอมคอนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวถ้าแอดหวานเก็บเรื่องนี้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าในเวอร์ชันละครให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างยังไงบ้างแล้วก็มาพูดคุยถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในเรื่องนะคะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่ดึงดูดแอดหวานมากที่สุดก็คือความหล่อของน้องซ่งเหวยหลงเลยนะคะขนาดเนาะขนาดขยายเพื่อนๆเพื่อนๆขยายไปนะขยายไปที่หน้าของน้องซ่งเหวยหลงนะคะไม่มีแตกเลยค่ะไม่มีแตกเลยนะคะเนียนกริบเลยนะคะบอกเลยคุณภาพเลิศมากค่ะทรัพยากรเลิศนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแอดหวานก็ไปกันใหญ่แล้วนะคะเหมือนกับเหมือนกับมานางเท่าทารกเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ